สวัสดีครับบ่าวเลาะฮ้านครับมื้อนี้ครับ บ่าวเลาะฮ้านสิก็ได้พา ติดสอยห้อยตามพาพี่น้องป้องปายเฮา มาเบิ่งกัน แสดงว่าไงว่า คุณแม่ดร.ราตรีศรีไลเพิ่นก็ได้มาได้รับเกียรติจาก ครูบาอาจารย์คุณครู ครูอาจารย์ทั้งมข.นะครับมข.ขอนแก่นเฮาเนี่ยครับผม มาทำการแสดงในงานเนื่องในวันงาน วันเกิดนะครับเนาะวันเกิดอาจารย์ของครูบาอาจารย์เพิ่นทั้งโรงเรียนทั้งมข.ขอนแก่นเฮาแหละครับ ตอนนี้ก็ซ้อมรำก่อนพี่น้อง ซ้อมรำซ้อมแคนไปก่อนนะครับ บ่าวเลาะฮ้านก็ ฝาก คลิป เป็นกระเดียงนะครับเนาะของแม่ครูดร.ราตรีศรีไลเพิ่นได้ ซ้อมลูกศิษย์ลูกหา ซ้อมรำซ้อมแคน ก่อนที่ได้ขึ้นเวทีครับทำการแสดงก็ต้องได้ซ้อมก่อนนะครับเนาะ อันนี้คือเบื้องหลังครับเบื้องหลังการ <laughs> เตรียมความพร้อมก่อนที่ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีทำการแสดงครับ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของ อาจารย์อยู่ในมข.ขอนแก่นเฮาเนี่ยครับผม ตอนนี้ก็ standby ก่อนพี่น้อง standby ก่อนขึ้น ทำการแสดงครับผม แม่ครูดร.ราตรีศรีไลครับกับอาจารย์เชษฐ์โสภาครับ มือคีย์บอร์ดปรมาจารย์ <laughs> ปรมาจารย์สมัยเพชรพินทองแหละครับพี่น้อง สมัยพินทองครับผมครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อ
หมอลำชวน
สุขสำราญมีลูกมีหลานเทวานอนสอนง่าย
ว่ามันชวนหลีกไฟเด้อพี่น้อง หมอลำชวนหมอลำเครือวันจันกระจ่างหมอลำ
happy กันทั้งหญิงชายสุขสันต์วันเกิดอายุมั่นขวัญยืนสุขสันต์วันเกิดอายุมั่นขวัญยืน
พงพัฒน์ ฟ้าสถาน แล้วก็หมอลำเวมีฟ้าจันกระจ่างครับหมอลำเวมีฟ้าจันกระจ่าง บรรยากาศเป็นเองครับพี่น้อง
Birthday to you Happy birthday to you
บรรยากาศเป็นกันเองครับ เตรียมความพร้อมก่อนสิขึ้นทำการแสดง
Happy birthday
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์ทั้งมข.นะครับขอนแก่นเฮานะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ <laughs> เวทีที่ขึ้นทำการแสดงครับพี่น้อง เอาแบบธรรมชาติครับบ่ต้องจัดใหญ่อลังการดอก เอาอยู่ในมข.นะครับเนาะ จัดใหญ่อลังการอะไรก็ เป็นการ นี่ครับสิ้นเปลือง ยุคนี้ก็ยุคประหยัดครับยุคโควิดเฮาพี่น้องบางไป
หมื่นล้านหมื่นล้าน
วันนี้บ่าวเลาะฮ้านก็ได้เป็น มือกล้อง มาเป็นมือกล้องให้คุณแม่ดร.ราตรี ศิวไลครับ เป็นช่างภาพให้เพิ่นทั้ง ขับรถเป็นนายโชเฟอร์รถให้เพิ่นพร้อมนะครับมื้อนี้ก็ได้ เลยได้ หมอแคนทั้งมข.น้องนุ่งเขามาเป่าซอยครับมาเป่าให้แม่ครูดร.ราตรี ศิวไลเพิ่นมื้อนี้ ผู้ขาบ่าวเลาะฮ้านก็ เลยได้มาเป็นช่างภาพ <laughs> เป็นตากล้องให้เพิ่นครับผม บรรยากาศเตรียมความพร้อมครับหมอลำชวนหลีกภัยโอ้บ่แม่นหมอลำชวนพิชิตชัยครับผม หมอลำชวนพิชิตชัยหมอลำเครือวันจันทร์กระจ่างหมอลำพงพัดฟ้าสถานหมอลำ น้องเมวิภาจันทร์กระจ่างครับเตรียมความพร้อม
คณาจารย์ม่วนนาผู้เกิดเดือน
ซ้อมบทก่อนพี่น้องซ้อมบทก่อน <laughs> ปีที่แล้วก็มาเลยครับพี่น้องเพิ่นสิจัดทุกปีครับทั้งอาจารย์ ทั้งมหาวิทยาลัยทั้งมข.เพิ่นก็สิจัดทุกปีครับวันเกิด ของอาจารย์เพิ่น ก็ได้ให้
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
ง่ายกว่า ว่าจ้างคุณแม่ครู ไว้ว่านคุณแม่ครูดร.ราตรี ศิวไลเพิ่นมาซอย
Happy
เพิ่นก็มาซุปีครับผมแม่ครูเพิ่นก็ได้ ทั้งสายข้าราชการ
to you Happy birthday
พนักงานข้าราชการเพิ่นก็บ่เคยขาดครับ มาซอยตลอดแม่ครูก็ได้ นี่ก็ สแตนบายทาครับพี่น้อง สแตนบายรอก่อนนะครับรอเตรียมความพร้อมนะครับผม
ให้ได้ ให้ได้ไว้ให้ได้ให้ได้เงินเดือนเป็นหมื่นหมื่นหมื่นก็เด้อเพิ่มจากสุขกายใจไว้เพิ่มจากสุขกายใจไว้มีพลานามัยแข็งแรงเปล่งปลั่ง หวังเอาแต่ความมวนไว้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 สิพลอยให้อายุ
หมอลำเครือวันกำลัง
สำราญเบิกบานหัวใจฟ้อนลำกันไป
ทวนนะครับทวนก่อนอยู่ย่านหลง
ต่ออายุยืนยาว ให้ได้ผู้ละร้อยสาว
อาจารย์เคสก็ตบมืออย่างเดียวแล้ว <laughs>
สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อทุกอย่างพอเพียงเพียงพอ happy กันนอทางใจและกายครอบครัวครองสุขสำราญมีลูกมีหลานให้ว่านอนสอนง่าย happy กันทั้งหญิงชายสุขสันต์วันเกิดอายุมั่นขวัญยืนสุขสันต์วันเกิดอายุมั่นขวัญยืน Happy birthday to you Happy birthday To you
Oh you happy to you happy birthday to
Happy birthday to you Happy birthday to you
you.
Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
งานวันเกิดด้วยครับพี่ น้อง ร้องเพลง Happy Birthday ก็คือว่างานวันเกิดงานนั้นอย่างในวันงานวันเกิดของอาจารย์ทั้งมข.เพิ่นนะครับ แม่ครูเพิ่นเลยได้แต่งเพลง นี่ครับเพลง Happy Birthday ฝากแด่
อ้าว
อาจารย์ผู้เพิ่น
ใจของดี
เนื่องในวันเกิดเพิ่นนะครับผู้เป็นเจ้าของงานนะครับผม
ธรรมดา
คุณคณาจารย์ทุกท่าน คุณคณาจารย์ทุกท่านมีความสุขสำราญร่ำรวยล้นเลือนล้นเลือนละล้นเลือนล้นเลือนเอา
ล้นเลื่อนละล้นเลื่อนล้นเลื่อน
นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนเมื่อไปให้ได้คำหมื่นล้านหมื่นล้านนะหมื่นล้านหมื่นล้านสำราญ สุขสุขสันต์วันเกิดและทุกวันตลอดไป Happy every time
Happy every time สู่คน
โอ้ เน
อยู่มีดนตรีมีคีย์บอร์ดยั่งซอยอยู่
เนี่ย
พอแค้นก็สิบ่เมื่อยปานใดดอก <laughs> มันคิดยากว่าอาจารย์เครียดมาบ่เนาะ <laughs> อยู่อาจารย์เครียดมาใครอยู่ <laughs> โอ้ยใครเอาคิงมานำเนาะ
เนาะ
เรื่องเอาคิง
เออ สวยสวยสวย ดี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 ประมาณนี้ล่ะ
แก้ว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 
ประมาณนี้ล่ะ
มันได้ซ้อมมันก็จังซี่ล่ะถ้าบ่ได้ซ้อมไว้
สิ้นสุดแล้วครับพี่น้องขอ บ่าวเลาะฮ้านก็ขอหยุดไว้ก่อนนะครับเนาะ
รอ
จักหน่อยอีกบ่กี่นาทีก็ได้ขึ้นทำการแสดงแล้วครับผม
สโลว์ จังค่อยส่วน
แค่นเพิ่นสิต้องส่วนนิดเดียว
ทีมงานแม่ครู วันนี้ได้พาขึ้นทำการแสดงแล้ว
รอเออรอแค้นกับดนตรีรอน้อยหนึงแล้วจังค่อยขึ้นน่ะนะบ่ว่าส่วนสูปรับเลยเด้บ่แม่น
ขณะนี้เวลาก็ประมาณ
รอนิดนึงแล้วจังค่อยสวมตั้งหลักซะกันหันใจซะก่อน
หันใจเนาะมันจะมีหม่องหันใจเนาะ
4 โมงครึ่งครับ 4 โมงกว่าๆผู้
ตั้งหลักซะก่อน
มองย่ำมองนี้แม่มอง
อยู่ใกล้
เพิ่นน่ะ
ก็
เปิง
ไป
ผ่านมาก็มาเรียนนำกันนะครับพี่น้อง
ปัง ปังละเป่งปังเป่งปัง
ผู้อยู่ใกล้อยากมาม่วนนำกันก็แวะมาได้ครับอยู่มข.
ต้องย่ำใน
ขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
บ่แม่เราเฮ็ดไหม
ย่ำไอ้ไม่
อันนี้มขอนแก่นเฮาครับมข
เอากระดาษรถเดี๋ยวมานั่ง
มขมขเนาะ งานสุขีสู่ขวัญวันเกิดนี่นะครับ
กระดาษปังละเป่งปังเป่งปังเด้อ
ยำหมองไม่ก็ได้
นี่ครับเวทีทำการแสดง
ปังละเป่งปังเอามา
<laughs> เอาแบบตามยุค
อันเก่า เราม้วนไว้แหม
เศรษฐกิจพี่น้อง
เดี๋ยวผมส่งไลน์ให้พี่หน่อย
เศรษฐกิจยุคโควิด
เพลงฟังเรา
ต้องกับเศรษฐกิจพอ
มาใส่ไหม
เดี๋ยวผมส่งไลน์พี่หน่อยไหม
เพียงครับ ยุคนี้บ่ต้องอลังการอย่างมากมายครับ
อ้าวของขวัญมาใหม่
งานวันเกิด ของอาจารย์เพิ่นครับ
แต่งเพิ่งเสร็จนี่
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สำหรับบุคลากรมหาลัยอาซ้ำให้อาจารย์ฟังจักรอบดูเพื่อจะได้คำชื่นชมบ้าง แต่ร้องคนเดียวท่องไม่ได้ต้องช่วยกัน แต่งแล้ว
อาจารย์ทั้งมข.เพิ่นก็มาพอดีครับ
เพิ่งแต่งเสร็จ
อีกรอบ อันนี้คือเจ้าภาพค่ะ
ครับ
ขาดผู้นี้เข้าไป
เจ้าภาพครับเจ้าภาพ
ค่าน้ำมัน
<laughs> เจ้าภาพ <laughs>
โอเคค่ะ อีกรอบ ซ้ำให้เจ้าภาพฟังค่ะ อ้าวอินโทร
เอาอีกรอบพี่น้องอีกรอบ ซ้อมอีกรอบนะครับ ก่อนขึ้นทำการแสดงครับผม
Happy birthday to you คณะคุณคณาจารย์ทวนนา Happy birthday to you คณะคุณคณาจารย์ทวนนา ผู้เกิดเดือนพฤศจิการวมบุคลากรมหาลัยขอนแก่นอายุปูนเปลี่ยนเปลี่ยนไป แต่ส่วนจิตใจไม่ผิดกันพรมแดนลอยใจสนุกสุขแสน Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you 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 Happy Happy birthday Happy birthday to Happy birthday to you Happy birthday to you.
คุณครูไก่ได้เลื่อนกัน คุณครูไก่ได้เลื่อนขั้นจากพศรสศาสตราจารย์ใหญ่บุคลากรทุกคนให้ได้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 เงินเดือนขึ้นหมื่นกว่าเดิม เพิ่มเติมผู้สูงกายใจไว้ เพิ่มเติมผู้สูงกายใจไว้ มีพลานามัยแข็งแรงเปล่งปัง เปล่งปังเปล่งปังเปล่งปัง
อ้าวเป็นปังเป็นปังเป็น
เป่งปังละเป่งปังเป่งปัง
นิ่งเอาแต่ความมวนไว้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 สิพ่อยให้อายุยืนมารื่นเริงสำราญเบิกบานหัวใจฟ้อนลำกันไปกับเสียงลำเสียงแก้นมาแหล่นแต้นแล่นแต้นต่ออายุยืนยาว
ให้ได้ผู้ละร้อยซา
ให้ได้ผู้ละร้อยสา
อุ้ยมาคักแท้
ว สุคน เด้อ
มักมองร้อยเศร้าเหรอ
เออมาเลยซะที
<laughs>
เออ
แต่ว่าอยากให้มีอันนั้นแหม
นี่
อันกลองอัน
ใส่อยู่แล้วอันนี้ซ้อมซื้อซ้อมซื้อ
นี่เป็นการซ้อมนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งไม่
อ่า
เดี๋ยวบ่าวเลาะฮ้านขอหยุดไปก่อนนะครับพี่น้องเด้อ
ย่อท้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อ
เดี๋ยวขอหยุดไปก่อนครับเดี๋ยว บ่าวเลาะฮ้านจะได้นำคลิป
ทุกอย่างพอเพียงเพียงพอ happy กันเนอทางใจและกาย
ทำการแสดงมา ฝากพี่ฝากน้องนะครับในทาง
ครอบครัวความสุขสำราญมีลูกมีหลานให้มานอนสอนง่าย
YouTube นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้
happy กันทั้งหญิงชายสุขสันต์วันเกิดอายุมัน
บ่าวเลาะฮ้านนะครับผม